สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยครับออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ วันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 18นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นนัดสัญจรนะครับ เปิดให้ชมฟรีนะครับ จัดที่เวทีมวยชั่วคราวลานจอดรถของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับตำบลเกิ้ลอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เปิดให้ชมฟรีทั้งทางแอปพลายทีวีแล้วก็ทาง เวทีมวยของจังหวัดมหาสารคามเลยนะครับ ก็ณวัดป่าวังน้ำเย็น แฟนมวยท่านใดอยู่ใกล้ก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับ ก็ทั้งหมด หลักๆเนี่ยมีประมาณ 8-9 คู่นะ แต่ว่ามวยในรายการทั้งหมดเนี่ยถือว่ารวมๆแล้วประมาณ 12 คู่นะครับ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ 8 คู่หลักๆ แล้วกัน เพราะว่าถ้ามันมากเกินไปเดี๋ยวมันจะเยอะเกินครับ ก็เอาสัก 8 คู่หลักๆ คู่ 2 คู่ 2 ถึงคู่เอกคู่สุดท้ายแล้วกัน ถึงคู่ที่ 9 นะครับ คู่ 2 ถึงคู่ 9 เดี๋ยวไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ก็คู่ที่ 2 นะครับ เป็นชลันพยัคฆ์3แผ่นดินนะครับ พบกับเจ้าเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งครับ คู่นี้ 127.5 นะครับ ก็เอาน้ำหนักสบายๆเลยนะ คู่ที่ 3 ครับ เป็นเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม พบกับเจ้าเพชรวังหิน จิตเมืองนนท์ครับ 130 ปอนด์คู่ที่ 4 เป็นรุ่งเรืองเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณพบกับโอเล่ลักไกเดชา 131 ต่อ 133 ฝ่ายแดงต่อให้ 2 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่ 5 เพชรชัยเมธ เพชรยินดีคาเดมี่พบกับโจเซฟจิตเมืองนนท์ครับ คู่นี้เวทพิกัด 154 คู่ที่ 6 ยอดกล้าพอวิเศษยิมพบกับโฟวินมรัตนบัณฑิต 115 คู่ที่ 7 ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์พบกับช้างศึกเพชรยินดีคาเดมี่ 136 ส่วนคู่ที่ 8 กุมารดอย เพชรยินดีคาเดมี่พบกับธีรพงษ์ดาบทิศบางรัก 118 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 9 คู่สุดท้ายก็ ถ่ายทอดสดนะครับ สมรักน้อยมวยเด็ด 789 พบกับเจ้าซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับ 133 ปอนด์วันนี้ก็หลักๆเนี่ยเพชรยินดีปะทะจิตเมืองนนท์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับ คู่ที่ 2 ถึงคู่ที่ 9 นะครับ เอาหลักๆแค่ 8 คู่แล้วกัน คู่แรกประจำรายการครับชลันพยัคฆ์3แผ่นดินนะครับ พบกับเพชรอลังการโค้งลงน้ำแข็งคู่นี้เวทพิกัด 127.5 นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ละกันเพราะว่าฝ่ายน้ำเงินมาแทนนะครับก็เลยเอาน้ำหนักที่สบายๆชลันพยัคฆ์สามแผ่นดินหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเพชรห้วยพึ่งดาบรันสารคามนั่นแหละครับมวยกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่ดาบรันสารคาม21 ปีครับ168พื้นเพเป็นมวยขวามวยเข่ามวยบู๊เปิดเกมเดินบู๊เดินชนเตะต่อยทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรง3ไฟหลังสุดครับมีชกกับเจ้า2หมัดพยัคฆ์3แผ่นดินอะที่ คู่ชกถูกไล่ลงถ้าแฟนมวยจำมันได้นะแล้วก็มาแพ้คะแนนเด่นพระด่างแดงรถดี2ไฟครับที่ราชดำเนินแล้วก็ที่รังสิตล่าสุดเมื่อวันที่3มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งหรือว่าสิทธิ์จ่าอุ้มวันนี้มาเข้าเวรแทนเจ้าปืนกลปอประจักษ์นะครับมวยสุรินทร์นะครับซ้อมเพชรเจริญวิทย์ ที่สารคามนั่นแหละครับ17 ปี167เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยขวามวยเข่าเปิดเกมเดินบู๊เดินชนวงในล็อกรัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ชนะเจริญเงินบุรณามวยไทยที่ราชดำเนินแพ้เพชรแซมสั้นจอพัทยาที่สุรินทร์แล้วครับล่าสุดชนะสัตวัฒน์ววัฒนาที่สุรินทร์10 มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับก็เจ้าถิ่นเจ้าบ้านทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่า เพชรอลังการเนี่ยมวยสุรินทร์จริงแต่ว่าซ้อมอยู่ที่สารคามนะก็ถือว่า บรรยากาศไม่เป็นรองแน่นอน คู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงของเดิมๆแล้วชลันเนี่ยเป็นมวยตัวยืนในรายการเพชรอลังการมาเพชรอลังการเนี่ยมาเข้าเวรแทน น้ำหนักสอบเนี่ยชลันมาสอบ 127.5 ก็เลยเอาน้ำหนักเจ้าชลันเป็นที่ตั้งเลยเพราะว่าเพชรอลังการเนี่ยมา 128.5 นะครับให้ลดแค่ปอนด์เดียวนะครับก็ลดลงมาเจอกัน คู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยลึกๆแล้วเนี่ยชลันในชื่อมวยเขาจะดีกว่าคือต่อยกระดูกดีกว่า ต่อยผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าแต่ว่าต่อยมวยมาหลักเป็นร้อยด้วยกันทั้งคู่แหละ คู่นี้ความสดสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับเพชรอลังการแต่ก็ยังว่าครับมาแทนไม่รู้ว่าจะเร่งได้แค่ไหนเพราะว่าคู่นี้เนี่ยประเภทเข่าบู๊ดุดันด้วยกันทั้งคู่อ่ะส่วนเจ้าชลันเนี่ยไม่ต้องสืบครับประเภทเดินบทเดินเบียดเดินบี้ท่าทรหดหัวจิตหัวใจดีครับ คู่นี้ เรทเปิดชลันเป็นต่อในราคา 5-4 ส่วนตัววันนี้ชอบที่ชลันดาบรันสารคามหรือว่าพยัคฆ์สามแผ่นดินคือนานๆจะเจอมวยตัวที่เท่ากันนะแล้วก็เจอมวยทรงสไตล์เดียวกันวันนี้คู่ชกมาเข้าเวรแทนด้วย เรทเปิดแค่ 5-4 ราคานี้ดูหน้าต่อนะครับวันนี้แจ้งเกิดได้ คู่ที่2ครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามพบกับเจ้าเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับเปลี่ยนพิกัด130 ปอนด์ครับฝ่ายแดงก็คือเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามมวยมหาสารคามครับซ้อมดาบรันสารคาม30 ปีครับรุ่นพี่168จังหวะฝีมือเข่าครับหมัดศอกอันตรายหลังๆก็ไปปลายเนี่ยคือจะว่าแรงปลายไม่ดีก็ไม่เชิงอ่ะเจอแต่มวยประเภทบู๊เดินถึงตัวตลอดอ่ะ แพ้นอกยก4ปฏิหารพอหลักบุญที่ราชดำเนินแพ้คะแนนเพชรชลธารกริศักดิ์2ครั้งเลยที่ราชดำเนินแล้วก็ที่รังสิตล่าสุดเมื่อวันที่24 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชก เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์หรือว่าปอเพชรไข่แก้วมวยพิษณุโลกครับซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์24 ปี 170 เซนติเมตรมวยขวาฝีมือเข่า นอกได้ในดีช่วงนี้ฟอร์มสดมากๆชนะอภิวัตรสอสมนึกที่อ้อมน้อยชนะยอดกฤษดาสอสมหมายที่อ้อมน้อยชนะคะแนนเจ้าเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่วันลุมพินีครับ1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ130 ปอนด์ฝ่ายแดงลด 0.3 นะครับ0.2 ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมาเท่าพิกัดคู่นี้ถ้าพูดถึงชื่อมวยเบอร์มวยลึกๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเพชรนิรันดร์ในรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยเขาดีกว่าแหละแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยดูเป็นรองนะผมมองว่าตีนนอกเนี่ยอาจจะกินเจ้าเพชรนิรันดร์ยาก แต่ว่าแพ้นอกเนี่ยวงในเพชรหัวหินเขายังมีไงเดินอัดเดินบทเดินบี้เข้าไปแล้วก็เพชรนิรันดร์หลังๆเนี่ยเจอมวยเข่าถึงตัวเนี่ยหายใจไม่ค่อยทันตลอด คู่นี้เนี่ยส่วนตัวผมมองไปที่สภาพร่างกายความสดความหนุ่มของเจ้าเพชรหัวหินนะ เรทเปิดประมาณ 19.54 ราคานี้ผมมองว่าวัดได้ร่างกายดีกว่าครับซื้อความสดซื้อสภาพร่างกายดีกว่า จะชนะรุ่นพี่อย่างเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ คู่ที่4ครับคู่ที่4เพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณพบกับโอเล่ลักไกเดชาครับคู่นี้เวทพิกัด120ขอไปครับ130 ต่อ 133 แดงต่อให้2 ปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณสจโต้งหรือว่าพอหลักบุญนั่นแหละครับ มวยศรีสะเกษนะครับซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณวัย 25 ปีนะครับสูง 175 เซนติเมตรนะครับพื้นเพก็เป็นมวยเข่าแหละเข่าอาชีพต่อยมานานแล้วตอนนี้ก็แข็งแกร่งแข็งแรงอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเป็นมวยที่เขาเรียกว่าท่าทรหดอดทนถึกทนดีอ่ะเดินบูเดินบทเดินบี้ แพ้เพชรวันชัยวสังวภัยที่อุบลครับแล้วก็มาแพ้เพชรพระเบกคอมแพคที่ช่องเจ็ดสีครับล่าสุดเนี่ยแพ้นอกยก3แก้วกังวานพิวาโยครับที่รังสิตเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคู่ชกโอเล่รักไกเดชาหรือว่าเพชรเจริญโชคอึ่งอุบลสิทธิ์ดอกจิกตัวเดียวกันนะครับรุ่นน้องครับเพิ่งสดขึ้นมาก็มวยอุบลนะครับซ้อมอึ่งอุบลวัย 16 ปีนะครับสูง 172 เซนติเมตรเป็นมวยขวามวยเข่าเหมือนกันต้นๆก็เล่นฝีมือได้มีช่วงหนึ่งนี่ชนะติดต่อกันมาหลายไฟเลยพอหลังๆเนี่ยมาเจอเขาเรียกว่าเจอมวยที่แข็งๆเจอมวยที่ ท่าทรหดดีๆเนี่ยปลายๆเนี่ยก็ถือว่ามียุบมีแผ่วเหมือนกันนะ แพ้เพชรชลธารกอริศักดิ์ที่สุราษฎร์ชนะยอดวิทยาเพชรชมพูที่อุดร แล้วก็ล่าสุดแพ้นิเชานุ้ยสี่มุมเมืองที่รังสิต เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ 130 กับ 133 ฝ่ายแดงลด 0.6 น้ำเงินลด 1 ปอนด์ครับ ได้น้ำหนัก 2 ปอนด์ดูว่าวันนี้จะมีผลหรือเปล่า เลทเปิดอยู่ที่เพชรรุ่งเรืองเป็นต่อ 3-2 เก๋ากระดูกดีเพชรรุ่งเรืองครับตีนนอกเนี่ยอาจจะอึดอัดหน่อย แต่ว่าเพชรรุ่งเรืองตัวนี้เขาเป็นมวยที่ไม่ค่อยปล่อยเวลาให้เสียโอกาส จะเป็นประเภทที่เดินอัดเดินบทเดินบี้เลยอะ่ะ แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อม คู่นี้ยังชอบที่เป็นรุ่งเรืองนะ ชอบลูกแข็งแรงครับ ลูกทะลุดุดัน เปิดเกมเดินบู๊เดินชน ผมมองว่าเขาเรียกว่า เบอร์มวยชื่อมวยเนี่ยยังข่มอยู่ แล้วก็เจอมวยสไตล์เข่าชนเข่าได้ทรงเนี่ยผมชอบที่เพชรรุ่งเรืองนะ จะชนะโอเล่ลักไก่เดชา ส่วนคู่ที่ 5 ครับเพชรชัยเมธเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับโจเซฟจิตเบืองนนท์คู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ ดูเล่นดูประกอบแล้วกัน เพชรชัยเมธเพชรยินดีหรือว่าเจ้าคิมหลวยสันติอุบลนั่นแหละครับ มวย101ซ้อมเพชรยินดี 21 ปี 170 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือเข่านอกได้ในดีครับก็เป็นประเภทครบเครื่องนะครับ เก๋าเกมต่อยมานานแล้ว สภาพร่างกายก็ลุ่มลุ่มดอนดอนๆครับช่วงนี้ยังไม่ชนะใครเลยนะ3ไฟต์หลัง แพ้ลุงกิจบอลุ่งโลดที่ขอนแก่นครับ แล้วก็มาชนะแพ้คะแนนเจ้าซาจาร์จิตซาจาร์ ชัดชาลีที่ RWS ครับ 30 พฤศจิกายน แล้วก็มาต่อยกับคู่ชกนี่แหละครับ เสมอเจ้าโจเซฟจิตเมืองนนท์ครับที่ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกครับโจเซฟจิตเมืองนนท์โจเซฟพุ่มพันม่วง มวยสโลวาเกียซ้อมจิตเมืองนนท์ครับ 19 ปี 177 เซนติเมตรพื้นเพก็เป็นมวยซ้ายฝีมือเข่า นอกได้ในดีครับ ช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันแหละ แพ้ 2 เสมอ 1 พอกันเลย แพ้โอท็อปสอสมหมายที่อ้อมน้อย แพ้รถพ่วงพุ่มพันม่วงที่ชลบุรี แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาเสมอเพชรชัยเมธเพชรยินดีคาเดมี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับศึกจิตเมืองนนท์วันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ วันนั้นเนี่ยบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมก็อยู่ที่เจ้า โจเซฟแหละ แต่ว่ามวยวันนั้นเนี่ยมีนับ 8 ประมาณยก 2 นะครับ เพชรชัยเมธวันนั้นได้นับ 8 ค้ำได้นับ 8 ค้ำช่วงยก 2 ราคาก็ 8 1 10 1 แต่ว่า ระบบหายใจครับ สภาพร่างกาย วันนั้นก็ต้องยอมรับเลยว่าเจียนไปเจียนอยู่เหมือนกันเพชรชัยเมธ น้ำหนักคู่นี้ก็มาปล่อยๆด้วยกันทั้งคู่นะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับ คู่นี้เจอกันมา วันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา ได้นับ 8 ค้ำยก 2 นะครับ เจ้าเพชรชัยเมธแต่ว่ามวยเนี่ยหนีตาย มีแต่เหลี่ยมเก๋า มีแต่เขาเรียกว่าลูกเก๋าช่วยอะ่ะ แต่ว่ามวยเนี่ย เขาเรียกว่าสภาพเนี่ยดูไม่ได้เลย วันนั้นได้แค่นับ 8 ค้ำอย่างเดียว หมด 3 หมด 4 ยกเนี่ยยังเป็นต่ออยู่ประมาณ 3-4-1 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าช่วงประมาณหมดยก5เนี่ย เหมือนจำได้ว่าโจเซฟเป็นต่อน่าจะประมาณ 15-21 เลยนะแต่ว่าวันนั้นในกรรมการไม่ให้ผ่านชูเสมอเฉยเลยขนาดต่อยในถิ่นของเจ้าโจเซฟนะ คู่นี้สภาพร่างกายอย่างเดียวเลยผมมองว่าฝีมือความเป็นมวยเนี่ยสู้เจ้าเพชรชัยเมธไม่ได้หรอกแต่ว่าร่างกายนี่สิครับผมมองว่ายิ่งมาแทนด้วยวันนี้แรงปลายไม่น่าจะมีอีกแหละบทเบียดเสียดสีเข้าไปวันนี้ผมมองว่าโจเซฟ จะชนะเพชรชัยเมธเพชรยินดีอะคาเดมี่ได้ ส่วนคู่ที่6ครับ ยอดกล้าพอพิเศษยิมพบกับโฟวินมรัตนบัณฑิตครับ115 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้า ยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่ได้เลยครับ มวยอุทัยนะครับไฟนี้ซ้อมเพชรยินดีนะ21 ปี168เป็นมวยซ้ายมวยบู๊ทรงไฟเตอร์ครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชน ชนะธีรพงษ์ไกรศิลปบ็อกซิ่งยิมที่ราชดำเนินครับแล้วก็มาชนะยก2แอดเทวดาต่อสุรัตน์ที่สวนสยามแพ้คะแนนกัปตันทีมแอดสันป่าตองครับที่ราชดำเนิน7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกโฟวินมรัตนบัณฑิตครับมวยปทุมซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์21 ปีครับ170 เซนติเมตรมวยขวาฝีมือครับ นอกได้ในดีประเภทจัดจ้านเลยสมัยก่อนเนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยยังน้อยหลังๆก็ดีขึ้นนะแต่ว่า3ไฟหลังเนี่ยถือว่า กลับมาอีหลอบเดิมอีกแล้ว แพ้รวดเลย แพ้เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นที่สวนสยามแพ้มาลัยทองนุ้ยสิวเมืองที่ราชดำเนินครับแล้วก็มาแพ้แอตเทวดาต่อสุรัตน์ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่16 มกราคมที่ผ่านมา ไฟล่าสุดเนี่ยน่าจะน้ำหนักมีปัญหามั้งถ้าจำไม่ผิดก็วันนั้นเสียเปรียบน้ำหนักเขา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับมาน้ำหนักขาดทั้งคู่นะฝ่ายแดงขาด 0.4 น้ำเงินก็ขาด 0.4 เช่นกัน เรทราคาล่าสุดเนี่ยเปิดอยู่ที่เจ้ายอดกล้าเป็นต่อ 5-4 คู่นี้ชอบฝีมือ จัดๆเลยอยู่ที่โฟวินแต่ถ้าชอบลูกเดินลูกบู๊ลูกขยันเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้ายอดกล้าคู่นี้ต้นๆเนี่ยยังชอบที่ยอดกล้านะ ลูกหนักลูกแรงประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกอันตรายผมมองว่าลุ้นก่อนได้จะชนะทางด้านเจ้าโฟวินมรัตนบัณฑิต ส่วนคู่ที่7ครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับพบกับเจ้าช้างศึกเพชรยินดีคาเดมี่ครับคู่นี้136 ปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับ26 ปี178 เซนติเมตรมวยสงขลาซ้อมจิตเมืองนนท์ครับเป็นมวยขวาพื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่านะมวยเข่าเดินหน้าคว้าคอล็อกตีปั้มตีทะลุดุดันครับ ชนะโจฮากิม ที่วันลุมพินีครับแพ้ธนูเพชรวอสังประภัยที่สวนสยามแพ้น็อกยก1เจ้าอิมลากิมนักชกชาวต่างชาติที่วันลุมพินี22 พฤศจิกายนปี 67 คู่ชกช้างศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับหรือว่าวัดหนองคายสายันยิมตัวเดียวกันนั่นแหละครับ ช้างศึกตัวนี้ก็19 ปีนะครับสูง183 เซนติเมตรสูงยาวกว่านะ19 ปีแต่ว่าอายุต่างกันเป็นรุ่นน้องครับแต่ว่าได้เปรียบช่วงชก เจ้า ช้างศึกตัวนี้เนี่ยพื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่าเหมือนกัน สูงยาว ฟอร์มสดประเภทขวางหน้าค้ำแทงอะตามสไตล์มวยเข่านะครับ ก็เป็นมวยสร้างของเพชรยินดีเขาว่าได้แหละ ขวางค้ำเดินเสียบเดินแทงครับ3ไฟหลังสุดครับมีชนะชาติจิตติทอแทนไทยที่ราชดำเนิน แพ้เจ้าเพชรวิชัยเดชเดโชครับที่ราชดำเนิน ชนะนิเชานุ้ยสิวเมืองครับที่ราชดำเนิน 9 มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ น้ำหนักก็ 136 ปอนด์พอกันเลย ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบที่ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับเรทเปิดประมาณ 19.54 ราคานี้ดูหน้าต่อครับต้นๆน่ะหนักแรงทุกลูกครับแล้วก็ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยดีด้วย เข่าชนเข่าไม่น่าจะเสียเปรียบนะส่งเนี้ยดวงสมพงษ์ต่อยเย็นด้วยไม่น่าจะหมดแรงอีกแหละ คู่ที่ 8 ครับกุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่พบกับเจ้าธีรพงษ์ดาบทิศบางรักครับ117 ปอนด์118 ครับขออภัย กุมารดอยเพชรยินดีหรือว่าเพชรเจริญวิทย์มวยเชียงใหม่ซ้อมเพชรยินดีครับ30 ปี 165 เป็นมวยขวามวยบู๊ประเภทไฟเตอร์มวยกังฟูก็ว่าได้ครับเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงนักชกคือหลายแบบเลยสากลก็เคยต่อยมาด้วยนะ ชนะแวววาวบอลมหาชัยที่ราชดำเนิน ชนะจอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่ RWS ครับแล้วก็มาชนะเจริญสุขทอแทนไทยที่ราชดำเนินครับ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกธีรพงษ์ดาบทิศบางรักไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิม มวยกรุงเทพมหานครซ้อมอยู่ที่ไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิมที่กาญจนบุรี 18 ปี 178 เซนติเมตรนะครับ ก็พื้นเพก็เป็นมวยจังหวะฝีมือซ้ายนะครับวงในมีลูกขวางรุ่นน้องครับ แพ้ยอดกล้าพอพิเศษยิมที่ราชดำเนิน ชนะเพชรสองแสง JP Power ที่ราชดำเนิน ชนะเจริญสุขบุรณามวยไทยที่รังสิตเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา กุมารดอยวันนี้เหมือนต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์แหละเพราะว่ามาขาดมา 117 นะครับส่วนธีรพงษ์มา 117.4 ขาด 0.6 คู่นี้เลทราคาเปิดอยู่ที่กุมารดอยเป็นต่อ 5374 ส่วนตัวชอบกุมารดอยนะรุ่นพี่กระดูกดีกว่า เดินขู่เดินบทเดินบี้เข้าไปมีหมัดต่อยท้องต่อยหน้าเอาลูกหนักลูกแรงเข้าขู่วันนี้ผมมองว่าโดนตัวโดนทีตัวทีอ่ะ ยังไงกุมารดอยก็ลุ้นก่อนได้ประเภทบูยัน 5 ยกครับคือคู่นี้ รุ่นพี่กับรุ่นน้องเลยเขาเรียกว่ากุมารดอยเนี่ยกระดูกดีกว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่าทรงมวยสไตล์การชกอาจจะดูมั่วๆไปหน่อยแต่หลังๆก็ออกมามีลูกฝีมือมีลูกเก๋าช่วยอ่ะน่าจะปรับสไตล์มาเพราะว่าสมัยก่อนในเวลาเดินมั่วเดินบทเดินบี้แล้วคู่ชกเขาอยู่ได้ในส่วนมากจะแพ้ไปเองแต่หลังๆก็ต่อยหวังผลแพ้ชนะมากขึ้นนะดูเก๋าขึ้นอ่ะ ยังชอบไปที่กุมารดอยครับต้นๆน่าจะเปิดเกมเดินขู่รุ่นน้องก่อนผมมองว่าธีรพงษ์วันนี้ถ้าถอดใจนิดเดียวเนี่ยถือว่านอนได้เลยนะออกไปที่เจ้ากุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่ครับจะชนะธีรพงษ์ดาบทิศบางรัก คู่ที่ 9 ครับ คู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสด สมรักน้อยมวยเด็ด789พบกับเจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์133 ปอนด์คู่นี้แก้มือล้างตากันนะครับเจอกันมาล่าสุดเลย ฝ่ายแดงก็คือ สมรักน้อยมวยเด็ด789สจิตพัฒนาวอสังประภัยนะครับมวยตัวนี้ก็ จากจังหวัดหนองคายซ้อมเพชรยินดี24 ปี180สูงยาวพื้นเพก็เป็นมวยเข่า เดินขวางเดินค้ำเดินเสียบเดินแทงครับ แพ้ครับคมตักออัจฉริยะที่กำแพงเพชร ชนะเพชรวิชัยเดชเดโชที่สวนสยามแพ้ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนิน26 ธันวาคมที่ผ่านมาคู่ชกซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์มวยขอนแก่นซ้อมจิตเมืองนนท์21 ปี175 เซนติเมตรนะครับพื้นเพก็ฝีมือครับนอกได้ในดีแต่ว่าบางครั้งบางทีทำได้ในชอบออกไปถอยติดชึ่งเยอะไปหน่อยชอบข้างเชือกเยอะไปหน่อยถ้าไม่ชอบข้างเชือกเยอะไม่หนีเยอะตั้งโต้สู้หรือว่าเดินเตะเดินทำเนี่ยอาวุธเนี่ยดีมากๆเพราะว่าเป็นมวยที่อาวุธดีครับแต่ว่าจะติดทรงถอยประหยัดอาวุธเยอะไปหน่อย แพ้ธนูเพชรวอสังประภัยที่อ้อมน้อยเสมอธงน้อยวอสังประภัยที่สวนสยาม ชนะสมรักน้อยโมเดล789ที่ราชดำเนินครับ26 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับฝ่ายแดงลด 0.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเมื่อเช้าเนี่ยมา 133.4 ลด 0.4 เรทเปิดซูเปอร์เล็กเป็นต่อในราคาเสมอคู่นี้ก็เข้าซูเปอร์เล็กไปก่อนครับเห็นตัวก่อนฝีมือความเป็นมวยดีกว่าค่อนข้างเห็น แล้วก็เขาเรียกว่าเจอมวยเข่าที่เดินเข้าหาทรงนี้ซูเปอร์เล็กเขาชอบมวยที่เปิดเกมเดินเข้าหาตัวเองก็ตั้งรับตั้งโต้ลองไปย้อนดูได้เลยเจอมวยที่เดินเข้าหาในซูเปอร์เล็กเขาจะต่อยดีเป็นพิเศษแต่ถ้าเจอมวยที่ต่างคนต่างถอยเนี่ยส่วนมากเขาจะ ออกไปทรงเดินแล้วก็บางครั้งบางทีก็แพ้ได้แล้วก็ 4-5 พอออกมาถอยแล้วก็ยุบ ถ้าเจอมวยทรงเนี้ย3ยกซูเปอร์เล็กก็น่าจะล่อเอาไว้ก่อนคู่ชกเดินเข้ามาดักเตะดักต่อยดักแทงอาวุธดูดีกว่าครับราคาเข้าไปก่อน 4-5 เนี่ยถ้าคุมอยู่ก็กินถ้าคุมไม่อยู่ก็พลิกแพ้ได้ท้ายแหละเพราะว่าสมรักน้อยเนี่ยเขาวงในเนี่ยมีลูกขวางด้วยแต่วันนี้ก็ยังชอบที่เจ้าซูเปอร์เล็กนะเรท19ราคานี้ผมมองว่าต่อได้น่าจะมีราคาให้ออกตัวขยับขยายได้อะเผลอๆนี่มีสิทธิ์ม้วนเดียวเลย จากชนะสมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สรุปมวยชอบทั้ง8คู่คู่แรกชอบไปที่เจ้าชลันดาบรันสารคามคู่ที่2ชอบไปที่ เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่3ชอบเป็นรุ่งเรืองสจารุวรรณคู่ที่5ชอบไปที่เจ้าโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่6ชอบยอดกล้าพอพิเศษยิมคู่ที่7ชอบไปที่ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่8ชอบไปที่เจ้ากุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่คู่ที่9ชอบสมรักชอบไปที่ซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ขอไปครับมวยมันหลายคู่ก็อาจจะพูดสับสนกันบ้าง2คู่เน้นๆ3ดาวแล้วก็5ดาววันนี้เอาไปพอได้เป็นข้อมูลแล้วก็พอได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับ เอา 4 คู่เน้นๆเลยแล้วกันครับ เพราะว่าจะได้ลงสเต็ปด้วย 4 คู่เน้นๆวันนี้เนี่ยตัวแรกเนี่ยผมชอบไปที่เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะ ผมมองว่าเข่าชนเข่า บูดุดันด้วยกันทั้งคู่เนี่ยผมมองว่าหลังๆในเพชรนิรันดร์ปลายมียุบมีย่นตลอด เจอมวยที่ประเภทหายใจลดต้นคอเนี่ยส่วนมากหายใจไม่ทันปลายๆมียุบมีแผ่วตลอด ออกไปที่เพชรหัวหินแล้วก็อีกคู่ครับเพชรรุ่งเรืองสจารุวันหรือว่าสจโต้งต่อ2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลเพราะว่ามวยเนี่ยสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ต้องยอมรับเลยว่า ผมก็ยังมองว่าเพชรรุ่งเรืองเนี่ยสภาพร่างกายดีกว่าต่อยกับใครเนี่ยไม่ค่อยหมดแรงหรอกส่วนมากจะแพ้เหลี่ยมแพ้เก๋าวันนี้มาเจอมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่อ่ะรุ่นน้องด้วยเดินขู่เข้าไปวันนี้ผมมองว่าดีกว่า แล้วก็อีก2คู่ครับวันนี้ กุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่ครับอาจจะต่อแพงหน่อยแต่วันนี้ดูได้เปรียบเพ่นเลย นอกไหนมีลูกเตะขาต่อยหมัดบูดุดันยัน5ยกสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีครับแข็งแรงรุ่นพี่ถ้าทรหดหัวจิตหัวใจดีกว่าวันนี้จะชนะธีรพงษ์ดาบทิศบางรักแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับย้ำแค้นได้ครับ4คู่เน้นๆวันนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับ เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับแล้วก็เพชรรุ่งเรืองทอแทนไทยหรือว่าสจโต้งแล้วก็เจ้า กุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่คู่สุดท้ายก็เป็นซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ